พิศวาสข้ามภพ EP ที่ 39 ถึง EP ที่ 40 ที่ฉายในวันพุธที่ 4 มิถุนายน และวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายนนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ธีรัตน์และการันได้เห็นณัชชามาที่บ้านอาจารย์เดชโดยถือกระเป๋าใบใหญ่ ธีรัตน์สงสัยว่าณัชชามาทำไมที่บ้านอาจารย์เดช จึงเชื่อมโยงว่าณัชชาอาจจะมีส่วนรู้เห็นในเรื่องทั้งหมด ยิ่งธีรัตน์เห็นณัชชาบ้านอาจารย์เดชแล้วก็ยิ่งมั่นใจว่าแพรทองอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้และถูกขังเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่ง ที่บ้านของธีรัตน์ทุกคนกำลังปรึกษาเรื่องการตามหาแพรทอง สุรางเศร้าใจที่ลัดดาตายและแพรทองก็หายไป ส่วนเมธินีก็โผล่มาเยี่ยมพร้อมทำตัวน่าสงสารหวังตีสนิทกับธีรัตน์อีกครั้งแต่สุรางก็ไม่ไว้ใจ และพูดตัดบทเพื่อให้เมธินีออกไป ในค่ำคืนนั้นธีรัตน์กาลานนางตนีบุกเข้าไปที่สำนักอาจารย์เดชและเข้าไปยังห้องเก็บขวดวิญญาณแต่ก็ไม่พบร่องรอยของแพรทองเลยแต่ไปกลับเจอเศษผ้าของรัตดาที่เคยทำหายไป จังหวะเดียวกันอาจารย์เดชและก้าเมากลับมาและได้เผยพูดความจริงมาทั้งหมดว่าพวกเขาได้จับแพรทองขังเอาไว้ในหม้อดินและถ่วงน้ำไปแล้วพร้อมทั้งสารภาพว่าเป็นคนฆ่ารัตดา ธีรัตน์โมโหมากแล้วพวกมึงเอาแพรไปขังไว้ที่ไหนอาจารย์เดชและไอ้กล้ายิ้มเย้ยทำให้การันเริ่มโมโหจะเข้าไปชกกล้าธีรัตน์บอกไม่ต้องว่าแล้วธีรัตน์ก็เข้าไปชกไอ้กล้าเต็มๆกล้ากระเด็นไปชนอาจารย์เดชอาจารย์เดชผลักไอ้กล้าออกมาจนกล้าเซไปล้มใส่การันและธีรัตน์ด้วยความเมาทำให้อาจารย์เดชทรงตัวไม่อยู่มือของอาจารย์เดชฟาดไปที่ขวดโหลจนขวดวิญญาณตกแตก วิญญาณที่เคยถูกขังหลุดออกมาลุมเล่นงานอาจารย์เดชจนอาจารย์เดชขาดใจตายต่อหน้าทุกคน แต่ธีรัตน์ก็ยังไม่เจอหม้อดินที่แพรทองถูกขังเอาไว้ ธีรัตน์จึงสงสัยณัชชาเพราะณัชชาต้องรู้ว่าหม้อดินของแพรทองอยู่ที่ไหนจึงโทรไปหาธีรัตน์ต่อว่าณัชชาถามถึงเรื่องแพรทองคุณรู้เรื่องการตายของป้าดาและการหายตัวไปของแพรทองใช่ไหมณัชชาได้ปฏิเสธว่าณัชไม่รู้เรื่องทั้งนั้นค่ะณัชชาเสียงแข็งทำให้ธีรัตน์ไม่เชื่อจึงตามไปจะคุยกับณัชชาให้รู้เรื่องและบอกว่าจะเข้าไป ฝ่ายรังสิวัฒน์ก็ไปฟ้องเสวิสารเรื่องของณัชชากับธีรัตน์รังสิวัฒน์บอกว่าธีรัตน์พอเข้าออฟฟิศทีไรก็มักจะเข้าไปหาณัชธีรัตน์มันต้องคิดอะไรกับณัชชาแน่เสวิสารยิ้มหาว่ารังสิวัฒน์คิดมากไปหรือเปล่าเสวิสารไม่เชื่อ ณัชชาดีใจมากที่ธีรัตน์จะมาทำให้เมื่อธีรัตน์มาถึงณัชชาที่หลงรักธีรัตน์ก็โผล่เข้าไปกอดธีรัตน์ไม่พอใจเข้าไปเค้นความจริงแต่ณัชชาก็ปฏิเสธไม่รู้เรื่องธีรัตน์จึงได้บอกว่าเขาได้เห็นณัชชาไปที่บ้านของอาจารย์เดชทำให้ณัชชาถึงกับพูดไม่ออกธีรัตน์รู้ทันว่าณัชชาเป็นคนทำร้ายแพรทองจริงๆธีรัตน์โกรธมากณัชชาร้องไห้ เข้าไปกอดยื้อธีรัตน์ร้องถามคุณทีรักนัทไม่ได้หรอคะธีรัตน์ที่ไม่เคยคิดจะรักนัชชาเลยแม้หน้าตาจะเหมือนแพรทองก็ตามทำให้ธีรัตน์พยายามจะสะบัดตัวออกแต่นัชชาก็กอดเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เซวิสาและรังสิวัฒน์เดินเข้ามาเห็นพอดี ถึงก็ไม่พอใจต่อว่าธีรัตน์นัชชาเข้าไปปกป้องธีรัตน์และบอกว่าเธอรักธีรัตน์ไม่ได้รักรังสิวัฒน์เลย แต่คำสารภาพรักของนัชชาไม่มีผลต่อธีรัตน์ธีรัตน์เดินหนีอย่างไม่ใยดีทิ้งให้นัชชาวิ่งร้องไห้ไล่ตามธีรัตน์ที่เดินจากไป เซวิสารทนเห็นลูกวิ่งไล่ตามธีรัตน์ไม่ได้เข้าไปเตือนสตินัชชาให้ตั้งสติเพราะเรามีคู่มั่นอยู่แล้วแต่นัชชาก็ไม่ฟังทำให้นัชชาบอกว่าพอพูดถึงเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนัชจะพูดตรงนี้เลยว่านัชจะถอนมั่น เซวิสารไม่ยอมให้นัชชาถอนมั่นเพราะรังสิวัฒน์เขาไม่ได้มีความผิดจะมาถอนมั่นเขาได้ยังไงทำให้นัชชาบอกว่างั้นนัชชาจะหาหลักฐานมาถอนมั่นให้ได้ ทำให้นัชชาแอบสะกดรอยตามรังสิวัฒน์ที่กำลังนัดเจอกับเมธินีนัชชาเปิดประตูเข้าไปเห็นรังสิวัฒน์กำลังมีอะไรกับเมธินีทำให้นัชชารีบอัดคลิปวิดีโอเอาไว้เป็นหลักฐาน รังสิวัฒน์เห็นนัชชาถึงกับตกใจถามว่านัทคุณมาได้ยังไง นัชชาตอบว่ารังสิวัฒน์ รู้ว่านัชชาโทรหาเมื่อคืนก็ยังเอาอีนี้ต่อได้นัชชาพูดด้วยความโมโหและบอกว่านัทจะเอาคลิปนี้ไปฟ้องพ่อและจะขอถอนมั่นทำให้รังสิวัฒน์ไม่ยอมจะให้นัชชาถอนมั่นง่ายๆเลยเข้าไปแย่งโทรศัพท์นัชชาไม่ยอมให้ทั้งสองคนก็ยื้อกันไปมาเมธินีเข้ามาช่วยทำให้นัชชาโมโหพุ่งเข้าตบตีในที่สุดรังสิวัฒน์ก็สามารถแย่งโทรศัพท์ของนัชชาและปาลงไปที่พื้นจนแตกละเอียดนัชชาตกใจมากที่โทรศัพท์แตกหมดแล้วรังสิวัฒน์ยิ้มเย้ยว่านัทไม่มีหลักฐานจะไปฟ้องคุณลุงได้แล้วนัชชาแค้นมากแต่นัชชาก็ไม่ยอมแพ้คิดจะหาหลักฐานที่รังสิวัฒน์โกงบริษัทคราวนี้ถ้าพ่อรู้ก็คงไม่ยอมได้เอาเรื่องกับรังสิวัฒน์ให้ถึงที่สุด ติดตามกันได้พิศวาสข้ามภพ EP ที่ 39 ถึง EP ที่ 40 ที่ชายแดนพุธที่ 4 มิถุนายนและวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายนนี้ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะขอบคุณนะคะจากช่อง mystar ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าค่ะ